mình là phi nó thìi ngàn, nhau tắt sàn to Và từ thôi bật cây đi leo leo. Tòa này nó bắt cào nhao bay lại. thì ngàn hào nó bật xúc tròn đi đi. Trong có bụng bụng không có nhảy chạy đi thì phần đây nhận hình, đầy khó khăn có mẹ métu thả nó đầy hết sàn. Ai đó? Mẹ gấp สุขสบายดีพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะมื้อนี้ทางเบอร์ลิก็มาที่เฮือนของแม่ตู้ทาพี่น้องเนาะป้าของน้องจ้อยแท้ๆนี่แหละก็คือทีมงานเฮาก็5คนพี่น้องมาลุยก็คือมาสั่งเคานครัวแล้วก็ชานให้แม่ตู้ทาพี่น้องสงสารเพิ่นหลายเนาะก็คืออาจสิบ่ได้เว้าหยังหลายเด้อพี่น้องเนาะที่ถ่ายให้เห็นขั้นตอนกันการนั้น ทางก็ซื้อพี่น้องเพราะว่ามันเผาเผาเห็ดเด้เนาะไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเด้อเอาพี่น้องเนาะจะได้ก็ฝผาเอฟซีบัตคุณเป็นกำลังใจให้ทีมงานเท่าไหร่เด้อพี่น้องเนาะเองเพราะว่าเราต้องประหยัดงบประมาณพี่น้องเนาะทุกอย่างมันของแพงเขาก็ซอยได้ตั้งแต่เแคอแห้งแล้วก็เป็นสะพานบุญเนาะทีมงานนี่เพราะว่าบ่าวบอดเราเคยเห็ดเฮือนมาก่อนเราเคยเป็นช่างมาก่อนเราก็เลยเล็ดได้พี่น้องเนาะ ເຮັດໄດ້ພໍຖູ້ເລົາວ່າຊັ້ນບໍ່ເຖິງຄັນເກັ່ງແຕ່ວ່າກໍພໍໃຊ້ໄດ້ເນາະບໍ່ໄດ້ຊຽວຊານປານໃດກໍກວ່າໂອແວນ້ອเดี๋ยวົ້ີກິດັກອນລົງຊອຍມົງກເດີພນ້ອນາະ น้องเจาะน้องน่องน้องน้องนั่นไปหาที่ที่น้องน่องเดเฮ่เฮเอาเงินขายมันลดให้น้องเพื่อไปะผล้วาววาวาน่น่ะมาเอาเงินเงินอ้ข้าไปน้ำนี่ไปน้องวนไหนไอ้ไอ้ผู้หญิงยอมจ้องผู้หญิงยอมแม่แฝดตัดนะโอ้ระกาเลย นอนอยู่ใครเยอะเรามีเด็กหนาวอย่างนี้เนาะถ่ายถ่ายถ่ายแล้วพาใต้ทำแนวนี้เท่าเลยมือพังชาวพังอย่างเงี้ยจีน เปิดแต่ว่ากินเด้อพี่น้องเนาะาจชิบุระชายมันทุกคนเนอะในคลิปนี้เนาะ่าวเนี่ย้าเนี่ยมีตกการตัดไหมตก็เลยนะเลื่อมนะเ่าไหน่งเอาอออตัดตดเย เห็ดัวเ็ดนั้นเห็ดเนาะเรียวเ็ดืนเห็นย่างเรากระั้กิเ็นานะจ๊ะตวใหญ่ตัใหญ่เ็นบไปวดวอังวนี้เ็ดยาวกว่าทํารวัดางบางแรฮะสิเอาเห็ดออกมาจากเม็ดจังเม็ดให้แกนบอยพุทธชาเลยไก เอากาอามใมหชส่แล้วอกาหรอนวนี้อาเกออกคว้ากันออกออกไมุ่ออไม่อาเก้าวแเอาำเก้าด้เอาออกมอยูเน่ยเป็นห้าพ่อมันแทกกันเอาเมดมาเทกกันนเท่เท่แไต่วัดเท่นเทนนี้เขาชื่อเป็นหนไเทีตทุกเอาเลย้เอาสเก้าอะเอ่อ เนาะเคเพื่อป้องเนาะแจมกาวนะพออากาศจะมนพุดลงเลิกฉันละตัหตัดแล้วเนาะคุดก่อนพุดลงอีกก่อนโอราุดแน่ต่ำลงทัดอตัดได้มันพอหต่ำกว่าเงินใหญ่เน่ยตกลงมาสี่ตัดย่ตัวนี้เลยตัดไปเห็นมุมนีเนาะนี่มาเลื่อนเพรแม่กตัดนาขี้ลบก็เห็นเฮียได้บัดนะอัไ ก็ขึ้นไปเอาวางไปดูเหตุการณ์จำลองก่อนว่าใบคาอะไรทำอะไรทำไปลูกา่าไม่ใสกระบอกนะ้นดาวไม่ตัวเขาันนนนเเข้ามา่อสบายดีเด้อทีมงานเด้อคือว่าสบายดีสดี้ยสดีเนาะอันคือว่าเขาันสาสาซูงนีเาใ่ท่งบ่อแ่ช่งตันี้แล้วจะต้อขึ้นมตัวนี้เาให้เป็นเสากลางเนาะแม่นสาล่งแม่น้แ่ทเอาได้ดู่น ตันออกไม่ดอกไปแล้วนะนี่ลายนีซื้อใหม่มามื่ขุดไหมขุดอยู่พี่ได้ตุ่นมันจางเชิงกับเสาเพิ่งใหญ่เกิเหตุการ์จำลองกอนการเท่านี้เนาะมาเียรมาตั้อันนี้ก็ถ่ายเพื่อให้เอฟซเป็นกำลังใจทีมงา,านเท่าน,นะเนาะเอพราะว่าถ่าบ่ท่า,ทายแยกดีกับบเป็นพี่นะ้องเนาะ เหตุการณ์จำลองเริ่บาดีเลยลองมึงมาทนพูดทนพูดะลกฮะนั่นพูดได้โอได้ตับด้าติดตมีแต่คุณเอาเนาะคุเอาฮะัเนแ้วตาจังโตคือวัดวัดห้างออกมาตัวนี้ไม่หายมได้เอาน้าเที่ยงเียแม่เน่ม่มดึงกันเนาะด้ยเอาบมาตาไ เริ่มปูพี่น้องเนาะแล้วเาจะใส่เสาอีกเนาะเอาขึ้นจนบัดก่อนได้จะต่อนะไล่เป็นก้อนอ่าไล่ก็นไล่รแล้วนี่มันนี่เราพี่น้องนอสกามาคีกันแม่ขังกจับะไ้ว่าพวกไม่เก่านออันนี้จะจับใด้เลยฝ่ามตนะนกันเนาะจับจะเปงก้องฝ่ยนั้นเลย หลังคาถูแป้นก่อนพน้องน้นงนนคือสวงามกว่าหลายเท่าอยู่แล้วบ้านเฮ้ย้าเจ้าเรือนี่เจ้าเลือนี่ทั้งนี้เราเอาตัวเก้ามาปูเรือเอาจักสองแผ่นเรือเอานะเลือมันพอทั้งในในเฮือนดีนะ

แต่ลุกบ่เบิงแคุ่บๆไปั่เที้ยงย่างดันนะีตัวนี้กนยางไปยาวมากหักหรืได้นเลยอมไอนนั่นแล้ว่ออะไรแ้มันกองแล้วมันคอบโบพอดีเอาจำได้นนี้จีันี้ได้น่วนียนี่เนาะดีที่สุดแล้วพียงไรเอากระสุนที่สุด

ตั้มแล้วโอ้ี่ก็ปูใหญ่คักรีนี่เนาะแม่นอืมเรแล้วองนีอูีไมันเจง่าแตัน่งแล้วแต่ชมงานเขาว่าคักรึคักรนะเขากัใค้ได้แม่นมันเป็นชานมันต่างกับอเชื่อนใหญ่เลยอเเอเพราะไม่ตู้แล้วเขาหน่

ตัวนึงได้สองเนาะอนสองก็จะเทินนะตู้ตไว้เทินนันแล้วเป็นต้องไม้สี่เมตรพอดีไปเนาะไปแล้วชำนี่กับพอดีแล้วนะสี่เมตรนะพอดีแล้วชำน,นี่นั่นสี่เมตรมันแกะเนี้ยขน,นาดมันยาวโพอดอยู่นี่ก็ดได้ เดี well today, ๋ยวี it. Yeah, it ่หลีทีมงานเนี่ยเนาะนี่คือการทำความดีเด้อพี่น้องเนาะก็อยากให้พี่น้องเอฟซีเป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเขานี่ถึงว่าสิบโด่งบอดังแต่ว่ากัสู้ชีวิตอยู่ได้บปได้บ่จอยฮะดีใจอยู่ว่าได้มาเห็นเพือนเมตุธาใจดีใจโอแต่ว่าเป็นสะพานบุญให้เพื่อนมือนนี่เนาะผู้หญ่งใจดีพี่น้อง ได้ไฟไหมบ่อมบอนเป็นได้น้องแมฆสบายดีว่สบายดีก่อนนี่เอามานั่งอยู่พี่เานั่งอยู่พี่เออเดินได้ได้ไพ่ไหมบ่ใต้เป็นยังบ่สก็คือแล้วมันหงอกเองใต้เป็นอ๋อมาได้ใช้เสานี่ห่าได้อยู่บ่โอ้ได้ชานไหมพ่อ เวลาเจ้าพาไ่ตู mean, ้เน uh ี e. à, oh. e, e. em, oh a, ่ยเจ้าลงกับเจ้าแก่ร้องแน่ว่ะเขาเจ็ดไหนต่ำกว่าเก้าพี่น้องเนาะเวลาเราอาบน้ำเราอาบอยู่นี่ป่โดูอ๋อดูดูคนเฮาเนาะดยกินข้าวนี่บ่เห็นหุงบอดูอ๋อนี่เลยี่น้องเนาะไปเห็ดคันนี้เคือนครัวแล้วแอมพากระจาษไหนแล้วกับเครื่องคลองกัไปไว้เคือนครัวเด้อดูคนเฮาเนาะ เพราะว่าส um ิม uh, ุงให้พร well, like <Yo. S 1> oh ้อมแล้วก็ภาคอาจารย์ให้พร้อมอ๋อเอาอันนี้บ่นี่เมื่อว่าเจ้าอาดข้างไว้บ่นี่โอ๋อดยๆพักันกินข้าวกัยังมื้อนี้นี่ก็ยังทันได้กินหามาอ๋อยังบ่ได้กินข้าวเวบ่ดยๆๆดีๆๆอยู่นะ4ีางอง มีแต่ว่าสู้ไปให้แล้วมีแต่ว่าทาช่วยชุมไอ้เด้อเวลาชุมไอ้เอิญเด้อโดโอเคโอเคอ่ะสบายดีก่อนโดยพี่น้องเนาะไปสู้แล้วก็นอนด้วยพอดีห่อนเลี๋ยวนี้ห่อนบ่บาเบาใจเบ่แพ้น้อยได้ห้อนอยู่บอ่ะห้อนพี่น้องเนียปัดตือคืองามถ้าเหยื่อสามจุดนะครับปัดตึกขัดให้ นี่เขาต้องตอกอัดใหนเราได้หนิมาจานมายืนจานให้พ่อหนึ่งจานอาจารย์ูไจานยืนจานเออเบื่อนี่นี่คอยตอกนี่จเจ้าสีคนเพ่อนี่าตอกเป็นให้ไงนี่ช,ชอบตอกคนชอบตอกชอบตอกกระปูกเนาะนี่นี่จสูบคนอยู่บ่บ่ออ๋ นี <m í toys> like This ่ถากองอยู่ยอกเายอกเนาะเียบนจ้าอย่าไปจับอเาเสียบให้มันจำเราพ่อจับเดือนนันแกตุ้งวเสียบให้มันจำเราป้าไว้โอเคพี่น้องแบนี้เสียบจบ

เช่นเียงเเมาตบ่บ่เียงเียงเอยงอยงีเชเาากระจาากระมันไม่ได้เขานาก็ไม่เป็นเนาะแ่ใชบอกกันเด้ไหนเดือนเพียงเลยบอกเพียงเลยเชนแเอาใส่จานมันานมัน้องใชตีด้วยนะก่อนนะคืเดคนให้กิบยังดเ่มาว่าไตีอนราเลยวป้าคือพาเรา่มีนานีมาว่าไตีนตีเขาเห็นเรามีชานเนาะ Đi đẹp đấy đầu. A bài bổn bài bổn bằng cái bổn bổn bằng cái bổn bổn không? bổn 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 bổn

hoặc hoặc, hoặc, đấy hoặc, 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 bố tôi đều không tôi đều có mười lăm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  mười nó, mười lăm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 

อกทางไหเอาไปใช้เป็นแบบฮะดีกว่าเงแล้วเอาตัวใดตัวไหนนะตามลงดิตรตเออลองมดูเรียมันตกใช้มืออยนี้อนเนาะิ่งเพิ่งเคก่อนเนอย่างนี้นะถกให้ลุ่มขึ้นยาวม้วนนะการไม่ตายได้ได้นี่เดี่ยวแล้วบอกว่าการไม่ตายก็ได้เดือนห้าขีดเดียวมาทั้งปึกโอ้โหเนี่ยเขา มือเกือบมือถอยองมันเนอะปาดหน่อยเดียวน่าจะไม่ต้องยิงต่อข้างในแล้วเอาไม่ก่อน phí nông nó đầu đi cái sẽ cho clip con phía đâu bật anh tham gia nào cái thứ ba quất đi nhà bỏ đi chuẩn lui thông, thông là bây giờ phía thòng thòng hả <cười> <cười> wow chậm <chẳng> thích nỗi wow <laughs>

มันงัดดังคาแล้วนี่นะเอาโอเคพี่น้องน้องเบาลีสี่ก็ตัวมาดิมีแต่ว่าให้พี่น้องเอฟซีเบิดทุกผู้ชนเป็นกำลังใจทีมงานเอาใน่เด้อพี่น,อน้องเนาะทีมงานจะเอาสร้อยกันเฮ็ดส่้ยกันสร้างพี่น,อน้องเนาะอะไรก็เป็นกำลังใจให้เพระาะว่า ນີ້ຊຸລິເນາະເອເຄສບດ